five Minute Podcast Improve Every Minute Brought to you by
พบกับเสื้อเชิ้ต จี คิว X Mission To The Moon Selective Edition เรียบนานไม่ยับง่าย smart อย่างมีเสน่ห์ สั่งซื้อได้ที่ ไลน์ My Shop แอดเลย แอท Mission To The Moon
สวัสดีครับ five minutes นะครับคุณอยู่กับรวิศ หาญอุตสาหะครับ ผมกลับมาที่หนังสือของพี่ตุ้มหนุ่มเมืองจันทร์อีกครั้งหนึ่งนะฮะเพราะเราก้าวเดินจึงเกิดทางนะครับ ก็มีบทหนึ่งที่จริงๆต้องบอกว่า จะไม่เล่าบทนี้ไม่ได้เลยเพราะผมชอบนะฮะ ก็เป็นเรื่องของเด็กชายสามคนชื่อคาร์ลเบนแล้วก็มาร์คลูอิสนะครับเล่นเกมอาชีพด้วยกัน เกมนี้คล้ายกับเกมเศรษฐีนะครับทอยลูกเต๋าแล้วก็เดินไปรอบกระดานนะครับเกมเศรษฐีสะสมเงินและที่ดินใช่ไหมครับแต่ว่าเกมนี้เกมอาชีพเนี่ยให้เก็บดาวหัวใจและเครื่องหมายดอลลาร์นะครับดาวหัวใจและเครื่องหมายดอลลาร์นะครับ สัญลักษณ์ทั้งสามแทนความหมายของ ชื่อเสียงความสุข แล้วก็เงิน นะฮะ ชื่อเสียงความสุขแล้วก็เงินนะครับ มาร์คซึ่งเป็นอาจารย์ด้านจิตวิทยามหาวิทยาลัยเท็กซัสเนี่ยเล่าว่ามีเพื่อนคนหนึ่งชนะเกมนี้เราเริ่มคุยโอ้อวดแบบขำๆนะฮะ ในท้ายที่สุดมีการท้าทายกันว่า พอไปใช้ชีวิตจริงๆแล้วเนี่ยใครจะประสบความสำเร็จในชีวิตมากกว่ากัน ทั้งชื่อเสียงความสุขและความมั่นคงของชีวิตนะครับ ตอนที่เล่นเกมเนี่ยทั้งสามอายุแค่สิบสี่ปีเท่านั้นเอง สามหนุ่มเดิมพันกันว่า ในวันที่ยี่สิบเก้ากุมภาพันธ์ปีสองพันหรืออีกสามสิบแปดปีเนี่ยนะครับทุกคนจะมาเจอกันเพื่อแลกเปลี่ยนเรื่องราวที่เกิดขึ้นจะได้สรุปว่าใครกันแน่ที่เป็นคนชนะเกมนี้นะครับผู้ชนะจะได้รับเกียรติให้เป็นเจ้ามือเลี้ยงเพื่อนอีกสองคนที่ร้านอาหารดังแห่งหนึ่ง มาร์ค ลูอิสหยิบเรื่องการเดิมพันครั้งนี้มาเล่าในการกล่าวปัจฉิมนิเทศที่มหาวิทยาลัยเท็กซัสนะฮะ แล้วก็พี่ตุ้มบอกว่านี่เป็นหนึ่งในเรื่องที่พี่ตุ้มชอบที่สุดด้วยนะครับในหนังสือชื่อดังที่ชื่อว่าวิชาสุดท้ายที่มหาวิทยาลัยไม่ได้สอนนะครับหนังสือเล่มนี้ดีมากๆเลยนะฮะ คาวเนี่ยเป็น ตัวเก่งที่จะชนะเกมนี้เพราะว่าเขา รูปหล่อนะครับแล้วก็เท่ด้วยนะฮะหลังจากเรียนจบเนี่ยคาวก็ดำเนินชีวิตเดินหน้าอย่างรวดเร็วนะครับเขาทำงานกับเจ้าพ่อคนหนึ่งในนิวยอร์กนะฮะร่ำรวยเงินทองมีเรือยอชต์มีคฤหาสน์นะครับแวดล้อมด้วยสาวงามนะฮะ แต่วันหนึ่งเนี่ยเรือบรรทุกสินค้าหนีภาษีของคาวเกยตื้นตำรวจชายฝั่งยึดเรือของเขาคาวหนีไปได้แต่หมดสิ้นเงินทองทั้งหมดภายในวันเดียว เขาสูญเสียความเชื่อมั่นเป็นครั้งแรกในชีวิตนะครับเขากลับมาที่บ้านทำงานเป็นช่างซ่อมทีวี หมดอาลัยตายอยากดื่มเหล้าทุกวันนะฮะแล้วก็วันหนึ่งเขาถูกรถชนตายขณะเมาเหล้าขับรถข่าวเสียชีวิตตอนอายุสามสิบสี่ปีนะครับยี่สิบปีหลังจากที่เล่นเกมนั้นกัน ส่วนเพื่อนคนที่สองชื่อเบนเป็นคนที่มีความสามารถในการขายนะครับ เขาทำงานจนกระทั่งมีเอเจนซี่โฆษณาของตัวเองปีที่คาวเสียชีวิตเนี่ยบริษัทของเบนมีพนักงานสามสิบคนมียอดขายยี่สิบล้านเหรียญสหรัฐ วันหนึ่งเบนก็รู้สึกเบื่อเขาอยากมีชีวิตนอกที่ทำงานเขาก็เลยตัดสินใจขายเอเจนซี่กับคนอื่นนะครับเอาเงินที่ตั้งใจให้ลูกฝากใน trust ไว้นะฮะ trust ก็คือว่าลูกก็จะต้องอายุถึงตอนหนึ่งนะฮะแล้วก็จะมีเงื่อนไขในการจ่ายนะฮะ เขาอยากเริ่มใช้ชีวิตนะครับเบนออกเดินทางเดินทางไปอินเดียนะครับแล้วก็ในสุดก็กลับมาสหรัฐอีกครั้งหนึ่งนะฮะเบนไปเป็นครูสอนหนังสือโรงเรียนแห่งหนึ่งในสลัมเพียงปีเดียวเบนถูกไล่ออกนะฮะ นี่คือความล้มเหลวครั้งแรกของเขานะฮะแต่เบนไม่ถอยเขาเปลี่ยนงานไป ห้าหก งานนะครับก็ประสบความสำเร็จทุกงาน ในที่สุดเขาค้นพบงานที่เหมาะสมกับความสามารถและความรู้ของเขานะครับเป็นงานที่ประสานระหว่างความเก่งเรื่องการขายและความรู้สึกอยากช่วยเหลือผู้อื่น นั่นคือการเป็นที่ปรึกษาด้านการทำงานเป็นทีม บริษัทใหญ่ๆจะเรียกตัวเข้าไปเมื่อประสบกับการสื่อสารภายในปัญหาการสื่อสารภายในซึ่ง ก็บริษัทก็เจอกันทั้งนั้นนะครับเบนก็จะไปให้ คำปรึกษาเป็น consult นะครับแล้วก็ได้ค่าตัวนะฮะ หลายพันเหรียญต่อวันนะครับเขาใช้ชีวิตอย่างมีความสุขนะฮะนี่คือเบน สำหรับมาร์คเมื่อเรียนจบ เขาได้เป็นอาจารย์ จนกระทั่งถึงวันนี้นะครับ มาร์คผู้ซึ่งเป็นคนเล่าเรื่องนี้เนี่ยในงานปัจฉิมนิเทศเนี่ยบอกว่าไม่มีวันไหนเลยในรอบสามสิบแปดปีที่เขาคิดว่าเขาจะเสียเดิมพัน ไม่ใช่เพราะเขาประสบความสำเร็จด้านรายได้มากกว่าเพื่อนทั้งสองคน แต่เพราะเขาเชื่อว่าไม่มีใครรู้สึกอิ่มใจมากเท่าตัวเขา มาร์ครู้สึกดีทุกครั้งที่ยืนต่อหน้านักเรียนนะครับเขารู้ว่าสิ่งที่เขาพูดไปนั้นเปลี่ยนแปลงวิธีคิดและวิธีการมองโลกของเด็กไปตลอดกาล และแล้ววันที่ยี่สิบเก้ากุมภาพันธ์ปีสองพันก็มาถึง แม้เดิมพันจะเหมือนเดิมแต่ทุกอย่างไม่เหมือนเดิมแล้ว นอกจากวันนี้จะไม่มีข่าวแล้วเนี่ยนะครับความหมายของชื่อเสียงความสุขและความร่ำรวยในความรู้สึกของแต่ละคนก็เปลี่ยนไป คำว่าความสำเร็จในโลกแห่งความเป็นจริงนั้นแตกต่างกันนะครับ มาร์คบอกว่าตอนที่คิดถึงความสำเร็จในวันก่อนเนี่ยปัญหาเดียวของพวกเขาคือจะเดินไปถึงเป้าหมายได้อย่างไร แต่สามสิบแปดปีผ่านไปทั้งคู่ระลึกได้ว่าเป้าหมายของพวกเขานั้นเปลี่ยนไปแล้ว ทุกอย่างไม่เหมือนเดิม เขาเรียนรู้ว่าชีวิตของคนเรานั้นจะมีเวลาที่คุณทำได้หรือชนะ แล้วก็เวลาที่คุณล้มเหลวหรือพ่ายแพ้ ชนะหรือแพ้ไม่ใช่ตัววัดความสำเร็จ ตัววัดความสำเร็จที่แท้จริงอยู่ที่สิ่งที่คุณคิดเกี่ยวกับสิ่งที่คุณทำคิดอย่างไรกับสิ่งที่ทำในวันนี้ เบนในวันที่ล้มเหลวเขาเดิมพันทุกสิ่งเพื่อเริ่มต้นใหม่ ไม่ได้ประสบความสำเร็จทันทีมีทั้งล้มเหลวและสำเร็จแต่เขาไม่ได้ลดละความพยายามยิ่งพยายามเขายิ่งภูมิใจในตัวเอง ในขณะที่คาวเมื่อล้มเหลวในฐานะอาชญากรเขาไม่มีอะไรให้ภูมิใจเลยและไม่กล้าที่จะเริ่มต้นใหม่ เขาใส่ความเห็นของโลกนี้มาตัดสินตัวเขาเมื่อโลกบอกว่าเขาล้มเหลวเขาก็เชื่อว่าเขาล้มเหลว มาร์คสรุปว่าวิธีที่เราจะมีความสุขได้เราต้องรู้จักชอบตัวเอง และวิธีที่จะชอบตัวเองก็คือทำในสิ่งที่จะทำให้คุณภูมิใจ มีมุกตลกเก่าเรื่องหนึ่งที่บอกว่าไม่ว่าคุณจะไปที่ไหนคุณก็อยู่ที่นั่นนั่นคือความจริง คนที่อยู่กับคุณไปตลอดชีวิตคือตัวคุณเอง ดังนั้นถ้าคุณไม่ชอบตัวเองก็แปลว่าคุณจะอยู่กับคนที่ไม่ชอบตลอดเวลา ยี่สิบเก้า กุมภาพันธ์ปี สองพัน ทั้งคู่นั่งกินอาหารที่ร้านอาหารชื่อดังตามที่เคยสัญญากันไว้ตอนเด็ก ค่าอาหารและเครื่องดื่มทั้งหมดเป็นเงินหกร้อยเหรียญ เบนกับมาร์คควักเงินคนละสามร้อยเหรียญจ่ายกันคนละครึ่ง ไม่ใช่เพราะเสมอกัน แต่เพราะเมื่อนิยามความสำเร็จใหม่เนี่ยเบนและมาร์ครู้สึกเหมือนกับว่าเขาคือผู้ชนะ ไม่มีใครรู้สึกว่าตัวเองแพ้เมื่อกติกาบอกว่าคนชนะต้องเป็นคนจ่ายมาร์คจึงเลี้ยงเบนแล้วก็เบนก็เลยเลี้ยงมาร์คกลับเองนะครับ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ผมชอบมากอีกอันหนึ่งตอนอ่านเนี่ยมันสะท้อน อะไรหลายๆอย่างมากๆเลยผมชอบที่สุดก็คือว่าถ้าคุณไม่ชอบตัวเองเนี่ยนะ ก็แปลว่าคุณจะอยู่คนที่คุณไม่ชอบตลอดเวลานะครับนั่นเป็นชีวิตที่ ไม่น่าจะมีความสุข ขอบคุณที่ติดตาม five minutes ครับสวัสดีครับ
five Minute Podcast Improve Every Minute Presented by
เสื้อเชิ้ต จี คิว X Mission To The Moon Selective Edition